สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ FC ครับผม ตอนนี้หนูใบเตยกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับผม ตอนนี้กำลังถึงเส้นพระราม2นะครับผม จะมุ่งหน้าไปเส้น บางแค บางบัวทองครับผมวังน้อย อยุธยานะครับผม สระบุรีโคราชนะครับผม บุรีรัมย์ครับอำเภอสตึกครับผม วิ่งเส้นนี้ครับผม น้องขึ้นรถง่ายมากเลยครับผมทั้งสองเชือกนะครับผม แล้วก็นิ่งมากครับผมมีเล่นลมนิดหน่อยครับร่าเริงครับผม แต่ว่าก็หนทางอีกยาวไกลนะครับผม ถึงบ้านก็จะน่าจะประมาณ8 โมงเช้า9 โมงเช้าครับผม ขอบคุณครับคุณพ่อคุณแม่ FC นะครับผมที่ช่วย ค่ารถน้องนะครับผม บุญกุศลนี้นะครับผมที่ได้ช่วยน้องช้างนะครับผมได้กลับบ้านนะครับผม ให้แผ่ไป ให้ไพศาลนะครับผม ขอเทวดาคุ้มครองนะครับผม คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม ขอขอบคุณครับผม